สมาระฮาระโฮสมาระเกสมาระโก
เดี๋ยว มานี่มานี่
อะไรโอ้ยช็อต feel เนี่ยเขาเต้นกันอยู่เนี่ย
พี่เขาขอเพลงอะไร
เขาขอไม่ห้าม
แม่ห้างมันเป็นภาษาอีสานไม่ใช่เหรอ
ใช่เพลงไม่ห้าม
แล้วเมื่อกี้เราร้องอะไรมาโฮสมาละโฮมาโรมาเกสมาไงทำไมเราไปอินเดีย
ไม่ใช่
ทำไม
เอาตรงๆทัวร์คอนเสิร์ตมาปีกว่าๆเนี่ย
เออ
ยังไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์เขามา
อ๋อ เขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นหลบลิขสิทธิ์
หลบลิขสิทธิ์เราก็เขาขอมาเราก็เลยอยากจัดให้แต่ว่า
เออ เขาเรียกว่า
เป็นเวอร์ชันแบบหลบลิขสิทธิ์ไง
อ่ะมาร้องไงมาร้องไง
สมา